มานะฮะทุกท่านเราก็มาต่อเลยเกมสารไทยนะฮะในตอนที่2ของเรานะครับมา ต่อกันเลยนะครับจากตอนที่แล้วที่ผมบอกว่าผมจะไปฟาร์มของนิดหน่อยซึ่งตอนนี้ผมก็ฟาร์มมาพอสมควรแล้ว ก็แบบพอมีเงินนิดหน่อยแล้วนะฮะติดตัว เดี๋ยวขออนุญาตทำการขายของก่อนนะฮะ แหม <laughs> ขายขยะนะฮะมันจะได้แบบมีที่ว่างเพิ่มขึ้นนะฮะเพราะว่าเดี๋ยว part นี้เราจะไปเหมืองกันนะฮะใช่พอเราไปเหมืองเราก็จะ <laughs> มีตังค์แล้วก็ไปจ้างทหารเอามาฟาร์มเวลสักทีนะครับ ป่ะ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปเกาะร้างก่อนเดี๋ยวผมไปแลกไม้แผ่นกับแลกทักษะก่อนผมจะแลกทักษะการต่อสู้ก่อนนะฮะ มันจะมี skill เกาะถ้า skill เกาะไม่ bug คือมันจะใช้ได้เรื่อยๆเลยนะฮะแล้วมันจะเป็น skill ที่ดีมากประมาณแบบว่าบอสแบบพวก bot มันจะโจมตีเราไม่ค่อยเข้านะฮะ เดี๋ยวขอแลกไม้แผ่นก่อนนะฮะเพราะว่าเราจะได้ใช้ในอนาคตแน่นอน แต่จริงๆแล้วเราซื้อกับชูอี้ก็ได้นะจริงๆแล้วนะฮะ แหมคือเราสามารถสุ่มของซื้อแบบไอ้คนที่แบบมันจะเป็นแฟนกับเราได้นะฮะแต่ว่าผมจะยังไม่ใช้วิธีนั้นแล้วกันเพราะว่ายังไงวะเดี๋ยวขอให้มีแบบมีเงินเยอะกว่านี้ก่อนนะฮะ ตอนนี้เงินยังน้อยอยู่ <laughs> อ้าว เศร้าฮะมันบั๊กไม่ติดคือถ้ามันติดมันจะแบบยังไงอะถ้าเกมมันไม่บั๊กมันจะใช้ได้เลยนะฮะคือมันจะแบบไอ้โล่เมื่อกี้ที่มันขึ้นมันจะขึ้นตลอดนะฮะมันจะขึ้นประมาณสัก1 นาทีมั้งถ้าผมจำไม่ผิดอะแต่อันนี้มันบั๊กนะฮะมันขึ้นแค่แป๊บเดียวมันก็ดับลงไปนะฮะสรุปไปก็คือเราเฟลนะฮะแต่ไม่เป็นไรผมยังมี skill หมอผีอยู่ก็น่าจะพอช่วยได้เอ้ยนี่ไง แหมโชคดีจริงๆฮะเข้ามาก็เจอเลย นี่นะครับผมก็จะมาตีหินปริศนาตรงนี้นะฮะ คือมันก็ไม่มีอะไรมากนะครับคือผมก็แค่จะมาฟาร์มหาทองในนี้เฉยๆนะฮะนี่ได้ปะซึ่งทองนี้ขายครั้งหนึ่งนี้ได้ 2,500 ไปนะฮะแหมได้2อันก็โอ้โห <laughs> แหม 5,000 คุ้มค่านะฮะ โอ้โหเดี๋ยวออกไปนอนเอาเลือดก่อนดีกว่า โดนไอ้แบบพวกซอมบี้ในเหมืองตีแบบรุนแรงนะฮะเจ็บปวด แหมค้างคาวยังไม่เท่าไหร่ อ้าวคนป่า แล้วไปกดนอนอะไรตรงนี้ไปลูก <laughs> แหมกดผิดนะฮะ ยังไม่มีอะไรน่าอัพฮะ นี่ทองคำนะฮะ เดี๋ยวโอ้โหอันนี้เพิ่มพลังไม่มีอันไหนเพิ่มสุขภาพเลยเหรอ ไม่มีจริงๆนะฮะ กินเนื้อคนป่าได้ไหมเนี่ย <laughs> โอเคครับเดี๋ยวผมขออนุญาตทำการตัดไปตอนที่ผมจะเข้าเหมืองอีกรอบเลยนะฮะมานะฮะทุกท่าน นอนจนมืด <laughs> โคตรนอนกินแรงเอาบ้านเอาเมืองนะฮะมา ทำลายไปหินปริศนา แหมผมก็ตั้งใจที่จะเล่นให้มันแบบพอฟาร์มได้แล้วค่อยปล่อยนะฮะ แหมมันจะมีแบบฟาร์ม auto อยู่ก็คือเราแบบจ้าง SAS แล้วก็เอา SAS ไปฟาร์มเวลให้โหดนะฮะแล้วเราก็ค่อยไปเกาะร้างให้มันแบบฟาร์มเวลเอ้ย ต้องมีไปเขย่า ได้ทันอยู่ทันอยู่ โอ้ยแต่ก็เกือบตายนะฮะเลือด <laughs> สุขภาพเหลือ105ไอ้บ้าเกือบตาย โอ้โห มาได้ทองคำแล้วนะฮะ โอ้เยอะปะ กลับออกไปรอบนี้เราก็มีเงินหมื่นแล้วนะฮะเอื้อ จ่ายดีไหมวะหรือว่ากลับบ้านดีเดี๋ยวผมรอให้มันเข้ามาใกล้ๆก่อนนะผมทำลายมันก่อนนะฮะแล้วค่อยตื่น อีกรอบนึง บ้าเอ้ยมันวาร์ปไปจ่าย โอ้โหเรายัง damage เรายังน้อยไปนะฮะตีไม่ค่อยเข้า มันต้องไปอัปเกรดก่อนนะฮะ โอ้โห ไม่คุ้มว่ะเอื้อ แหมเราคิดน้อยไปนะฮะเดี๋ยวต้องออกไปก่อน อยู่นานไม่ได้นะไอ้พวกนี้มันตีแรง โอ้ยเอ้ยนี่ไงขึ้นตรงหมีพอดีเออโดนหมีขย้ำ <laughs> ขาดทุนไปแล้ว 3,000 นะฮะแต่ถ้าขายทองมาก็คุ้มทุนอยู่ เอ้าไอ้บ้า นี่ตั้งใจแกล้งใช่ไหมเนี่ย โอ้ยตายตายตาย ขอคืนทุนหน่อย ได้มาไม่ถึงพันนะฮะเศร้า กลับบ้านก่อนดีไหมเดี๋ยวผมค่อยตื่นแล้วกันนะฮะ โอเค โอ้โหมันไม่ ไอประตูปริศนาไม่ขึ้นเลยนะฮะ จะฟาร์มเวลเว้ยเอ้ยจะฟาร์มตัง เดี๋ยวผมให้รถไฟมันว่างผมออกมาไกลๆก่อนนะฮะ โอเคตื่น นี่ไงนี่ไงมาพอดีนี่แหละสวย โอ้ยหวังว่ามันจะไม่มี <laughs> ท่อนไม้ปริศนาขึ้นมาบังตอนผมกำลังตีหินปริศนานะฮะ แหมถ้าขึ้นมาทีนี่คือแบบโอ้แย่เมื่อกี้ยังแบบ <laughs> ยังไม่เสร็จเลย มาโอ้โหไปขึ้นอยู่ในที่มืดเลย เอ้ยเอ้ยรีบเขย่านี่ได้ปะฮะ นี่แหละฮะ หลักการการรวยในสารไทย <laughs> ผมก็จะทำแบบนี้วนไปจนกว่าจะได้เงินประมาณ 150,000 นะครับแล้วค่อยจะพอนะฮะแล้วเดี๋ยวผมจะพา SAS ไปฟาร์มเวลด้วย แหมทองคำสวยงาม เดี๋ยวผมตั้งใจว่าผมจะ บวชให้สารไทยด้วยนะฮะแหมบวชให้กับไอ้แตงไทยนะฮะ <laughs> ชื่อในเกมจริงๆมันชื่อแตงไทยนะครับแต่ว่าผมเอามาตั้งเป็น Aon APK 13 นะฮะ ตีไม่เข้าอ่ะมันช้าไป มันต้องไปอัปเกรดนะฮะมันต้องมีเครื่องอัปเกรดแต่ว่าผมยังไม่อัปเกรดแล้วกันเพราะแบบเงินเรายังไม่พร้อมนะฮะ รอให้พร้อมกว่านี้ก่อน มีควาย <laughs> แม่มันชื่อนี้จริงๆนะในเกมอ่ะผมเห็นมันเขียนน่ะ แม่รอให้มี SAS ก่อนเถอะเดี๋ยวจะฆ่าแม่งให้หมดเหมืองเลย <laughs> ให้ทหารมันทำให้แทนนะฮะ แม่ ถ้าเราอัปเกรดมาเยอะกว่านี้นี่ผมบอกเลยนะว่าไอหินปริศนานี้แป๊บเดียวแตกอะ สวยได้ทองคำมาละ นอนหลับก่อนนะฮะ เรามีทองคำ9อันเยี่ยมไปเลย อ่ะสับไปหนึ่งทีนะฮะ แม่ จริงๆแล้วมันขายได้ 5,000 นะฮะแต่แบบเกมนี้มันจะให้ขายครึ่งราคานะครับถ้าเราไปขายกับแบบพวกชาวบ้านเดี๋ยวจะซื้อของนะฮะเรามีอยู่9อัน 2,500 คูณ 9 ก็ได้ 22,500 นะฮะซึ่งนั่นก็เป็นจำนวนที่ยังขาดอีกเยอะอยู่นะฮะกว่าจะไปถึง 150,000 นะครับคือ22,500 ลบกับ 150,000 ก็จะโอ้ยก็ยังขาดอีก 127,500 บาทนะฮะ คือมันยังเยอะอยู่ แม่อันนี้คือยังไม่รวมกับตังค์ที่ผมมีในตัวนะฮะ แม่ถ้ารวมกับตังค์ที่ผมมีในตัวเข้าไปอีกก็ <laughs> มันก็ยังอยู่หลักแสนอยู่นะฮะอันนี้จากการเดาของผมนะฮะ ประมาณ โอ้โหไม่ขอคิดในการผมขี้เกียจละ <laughs> เดี๋ยวผมจะนั่งฟาร์มแบบนั่งแบบเอาสุขภาพก่อนนะฮะคือแบบขี้เกียจกดจ่ายตังค์1,000นะฮะเดี๋ยวมันจะช้ามานะครับทุกท่านเดี๋ยวผมว่าผมจะกลับบ้านแล้วนะฮะรอบนี้เดี๋ยวรอให้วิมันหมดไว้กันเพราะว่าเดี๋ยวผมจะฟาร์มเงินด้วยการแบบกด skill ใส่พวกซอมบี้แบบนี้ไปเรื่อยๆนะฮะมันจะได้เวลด้วยนะฮะ แต่ผมจะไม่ฟาร์มได้วิธีนี้หรอกเพราะแบบใช้ SAS ฟาร์มแบบ auto จะง่ายกว่านี่ไง 22,500 นะฮะ พอได้อยู่พอได้อยู่แต่เราก็ต้องไปฟาร์มเพิ่มอีกนะฮะ เดี๋ยวผมจะไปเหมืองแบบนี้เรื่อยๆไปนะ แม่ตอนนี้มีเงินอยู่ 30,000 กว่านะฮะก็พอซื้อเครื่องอัปเกรดได้อยู่ ซื้อเครื่องเล่นแร่ก่อนดีกว่า มันจะได้แบบเพิ่มมูลค่าของแร่นะฮะเนี่ยมันจะได้แบบเอามาเปลี่ยนได้นะฮะเนี่ย เดี๋ยวผมจะ เก็บเงินไว้ก่อนนะกันเดี๋ยวเราจะไปเหมืองก็จะไปทำแบบนั้นวนไปวนมาซ้ำๆเหมือนเดิมนะฮะแต่ว่ารอบนี้ <laughs> ผมว่าเดี๋ยวผม ใช้ขนส่งดีไหมนะหรือว่าจะเดินไปเนี่ยนะฮะทหารที่ผมต้องซื้อ SAS จากอังกฤษเลยนะฮะ <laughs> หน่วย SAS จากอังกฤษเนี่ย แหม import กันเข้ามาเลยทีเดียว มาเดี๋ยวผมจะไปหน้าเหมืองฮะ ขนส่ง เอ้ย เอากดผิดช่างมาเถอะทำบุญซะหน่อย <laughs> ไหนๆก็กดมาวัดแล้วนะฮะแหมทำบุญซะหน่อย แหมโอเคได้ 7,000 ก็พอละเดี๋ยวผมไปฟาร์มเงินได้มันมากกว่านี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะแบบยังไงล่ะปลดล็อก skill ทั้งหมดมันต้องแบบใช้ค่าบุญเยอะมากเลยนะฮะ ประมาณแบบร่ำเรียนวิชากับหมอผีพ่อมดนะฮะที่มันอยู่เกาะร้างอ่ะ มานะครับตอนนี้ตังค์ของผมก็พอแล้วนะฮะนี่ SAS มาละ ซึ่ง SAS ซื้อมามันยังไม่โหดเลยนะฮะคือเราต้องเอามันไปฟาร์มก่อนนะครับซึ่งเลเวล1ผมก็ยังไม่ไว้วางใจมันนะฮะ ไปโอ้โห เอาวะเอาวะ แม่ snipe ของแต่ละคนมานะฮะเดี๋ยวผมจะไปทดสอบความแข็งแกร่งของ SAS ซะหน่อย มันจะไปไหวไหมวะเนี่ย อะไรวะ อะไรกันเนี่ย <laughs> SAS ตัว 100,000 ตายวะนะฮะทั้งที่ตัว 50,000 ยังอยู่นะครับ อะไรวะ โอ้โหฝีมือโคตรหลอยถ้วยทั้งที่เลเวล2ก็สรุปง่ายๆนะครับเดี๋ยวผมจะนอนฟาร์มแบบนี้ไปสักระยะหนึ่งดีไหม ยังไม่ฟาร์มแล้วกัน ผมว่าผมไปลงเหมืองเอาเงินมาซื้อ SAS เพิ่มดีกว่าอย่างที่ผมบอกนะฮะถ้าเวลมันยังไม่เยอะมันจะแบบโอกาสตายมันจะสูงนะฮะ โอ้โหนี่ขนาด SAS ตัวละเป็นแสนนะฮะ คือแบบแป๊บเดียวตายอ่ะ โอ้โห เลือดมันจะหมดแล้วนะผมกลับบ้านเลยดีกว่าเปลืองเงิน โอ้โหคือแบบ นายไม่แข็งแกร่งเลยอ่ะเพื่อน แย่จริงๆ ไปเดี๋ยวเราไปเข้าเหมืองกันนะฮะไปหาเงินเพิ่มสักหน่อยเอาไว้มาซื้อ SAS เพิ่มนะฮะ แม่เศร้า SAS ไม่โหดเว้ยแหมตัว 50,000 ยังโหดกว่าครับ มาเราประหยัดกระสุนนะฮะให้ทหารยิงให้แล้วเราได้เวลด้วยนี่ เดี๋ยวผมรอบนี้ผมไปซื้อไอ้ตัว skill นายพรานมานะฮะมันจะ speed up นี่วิ่งไวขึ้น วิ่งไวเป็นความเร็ว7นะฮะถ้าผมจำไม่ผิด เดี๋ยวทำลายนี่ก่อนวิ่งไวไม่พอคือมันแบบตีไวด้วยนะฮะ เป็นแบบ skill ที่ผมชอบมากเลยของนายพรานนะฮะ นี่ทอง3อันโอ้โหโคตรคุ้มไปอ้าว <laughs> ประตูมันกวนนะฮะกวนโอ้ยจริงๆ โอ้โหเยี่ยมเกิดมาก็เจอประตูอีกรอบนะฮะ หินปริศนา ต้องทุบมันให้แตกก่อนนะฮะ ก่อนเบิ่มเลยแต่ว่าถ้าสมมุติเราแบบเล่นให้แบบยังไงอะค่าความดีเราน้อยเราก็ต้องไปทุบหินประมาณแบบนี้นะฮะถ้าผมจำไม่ผิดยิ่งแบบโอ้โหมึงทำชั่วบ่อยนี่มึงก็จะแบบ <laughs> ซื้อของแบบกับใครไม่ได้เลยนะแล้วก็แบบยังไงอะเวลาไปทุบหินหินมันก็จะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะฮะ แม่ แต่ถ้าคุณแบบอัปเกรดพลังมาสักล้านหนึ่งแบบพลังพวกอาวุธอะไรแบบเนี้ยคือโอ้โหตีรอบเดียวแตกฮะผมบอกเลย นี่ โอ้จ้าง SAS คนเดียวก็คุ้มว่ะแต่ปกติตัวละเป็นแสนมันต้องอึดกว่านี้นะฮะคือนี้ผมไม่รู้ว่าเกมเป็นไรนะคือตอนเด็กที่ผมเล่นนะ SAS ตัวละแสนนี่คือแทบไม่ตายเลยนะ คือส่วนใหญ่ที่ตายมันจะเป็นตัวพวก 50,000 กับตัวพวกแบบ 5,000 2,000 ในแบบนี้นะฮะ คือแปลกมาก <laughs> ทำไม SAS ตัวละแสนตายแต่ตัว 50,000 ไม่ตายวะโอ้เยี่ยม แล้วตอนนี้ประตูก็ไม่โผล่นะฮะ เศร้าเดี๋ยวผมจะเก็บเงินเอาไปซื้อพวกแบบเครื่องอัปเกรดซะหน่อยนะครับตอนนี้ก็รอประตูเดี๋ยวผมจะทำแบบนี้วนไปวนมาเรื่อยๆนะฮะให้มันแบบมีเงินนะครับ ระหว่างนี้ก็รอสักพักนี่ไงประตูมาละ ผมจะเก็บเงินให้ได้สักประมาณล้านกว่าเลยนะรอบนี้แล้วค่อยออกจากเหมืองนะฮะ แม่หลายๆล้านเลย <laughs> ล้านหนึ่งล้านสองล้านสองล้านสามสิแม่วินพันนะขออภัย หินปริศนา มันปริศนาจริง เรียบร้อยนะฮะสั่นก่อนแล้วค่อยเอา ดวงเราดีจริงๆSAS คุ้มกันโอเค เรามี support นะฮะรอบนี้เล่นง่ายหน่อย แหมการฟาร์มของเรานี่ easy แถมยังได้เวลด้วยนะฮะ <laughs> แม่มีทหารคอยคุ้มกันนี่มันดีอย่างนี้นี่เอง เจ๋งสุดๆไปเลย เรียบร้อยโอ้โหได้แต่แร่เหล็กนะฮะแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยแบบเอาไปหลอมให้มันแบบเพิ่มคุณค่าก็ได้นะฮะ นี่เปลี่ยนเป็นอัญมณีถ้าผมจำไม่ผิดนะ5อันอะแร่เหล็กอะ โอเคเดี๋ยวตรงนี้ผมขออนุญาตทำการตัดไปตอนผมพร้อม มานะฮะตอนนี้ผมก็มีเงินสักนิดหนึ่งอะผมก็จะซื้อกล่องซื้ออะไรให้หมดเลยนะฮะ นี่มาละอันนี้เผื่อใครขี้เกียจนะกด Tab มาเลยถ้าจะอัปเกรดอะแล้วก็กด spacebar นะฮะเนี่ยกด Tab เลื่อนมาเนี้ยกด spacebar อันนี้เผื่อคนไม่รู้นะฮะผมจะอัพพอแบบสักเลเวล70พอนะฮะ ไม่ใช่หรอกฮะตังค์จะหมด <laughs> ตอนแรกๆมันก็พอมีเงินอัพอยู่นะพอเอาไปเอามามันต้องไปฟาร์มใหม่นะฮะแต่ว่าถ้าสมมุติว่ามี SAS ครบนี่คือแบบโอ้โหไปฟาร์มอยู่เกาะร้างแป๊บเดียวก็ได้นะฮะ นี่เป็นอาวุธทองคำแล้วนะฮะนี่ โคตรสวย นี่อาวุธทองคำ แหมอีกอันนึงที่ผมอัพไว้ที่เป็นพวกหอกพวกขวานมันก็เป็นทองคำเหมือนกันนะฮะ โคตรเจ๋งอ่ะ เจ๋งฟุดๆไปเลยโอ้ มานะฮะทุกท่านเดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวผมจะสอนทุกท่านไปหาดอกกุหลาบซะหน่อยนะฮะ เดี๋ยวผมจะไปหาดอกกุหลาบกับดอก Blue Star เพิ่มนะฮะเอาไว้แบบไปให้อีวี่นะฮะ แหมจะได้สอนหาไปในตัวเลยว่าแบบหาจากไหนง่ายสุดนะฮะเพราะว่าถ้าแบบไปซื้อกับอีวี่มันต้องสุ่มอะเนาะแล้วสุ่มก็จะได้มันนานนะฮะวิธีคือง่ายมากคือให้เราไปเกาะร้างนะฮะแล้วก็สังเกตไอ้ตัวที่มันเป็นตัวเขียวๆที่มันเขียนว่าต้นไม้กินคนนะฮะนั่นแหละฮะมันจะ drop กับพวกต้นไม้กินคนนะฮะนี่ได้แล้ว Blue Star บางทีก็จะได้ดอกกุหลาบนะครับบางทีก็จะได้ขี้ยางถ้าแบบคุณแบบเป็นคนดวงไม่ดีคุณก็จะได้ขี้ยางนะฮะ นี่ไง <laughs> เพิ่งบอกคนอื่นว่าดวงไม่ดีตัวเองได้ขี้ยางเลยเยี่ยมเลยนะฮะ เชื่อ แหมโชคดีนะฟาร์มเงินมาเยอะ โอ้โหได้ท่อนไม้ มีได้ท่อนไม้แล้วเหรอ <laughs> แต่ก่อนผมจำได้มันแบบดอกกุหลาบแบบบ่อยมากนะฮะโอ้ได้ Blue Star อีกแล้วนะฮะ โอ้อยากได้ดอกกุหลาบเว้ย ขอดอกกุหลาบ นี่ไงได้ละ เรียบร้อยนะฮะเราก็ได้ดอกกุหลาบละทุกท่านครับตอนนี้ผมพยายามที่จะให้ตัวละครผมตายนะฮะเพื่อที่จะได้กลับบ้านแต่ <laughs> ทหารเรามันโหดเกินไป เฮียเรียบร้อยได้ละกลับบ้านสมใจ <laughs> เดี๋ยว part หน้าผมจะไปบวชนะฮะเดี๋ยวเราจะต้องไปซื้อของกับอีวี่ก่อนไปซื้อคำสอนอะไรพวกนี้นะฮะเดี๋ยวผมว่าผมจะตัดเป็น part ๆไปเลยแล้วกันแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวผมจะไปฟาร์มเวลซะหน่อย นี่ไปเกาะร้างนะฮะแล้วก็จะเรียนทักษะให้หมดเลย นี่นะฮะ save บุญมาเยอะ นี่ครบแล้วนะฮะทักษะ คือทักษะที่เราต้องใช้แบบจำเป็นเลยที่จะจบเกมนี้ก็คือทักษะของช่างนะฮะมันจะอยู่อันไหนนะนี่เนี่ยนะฮะคือเราต้องสร้างบ้านนะครับซึ่งมัน ทักษะช่างเนี่ยมันดีหนึ่งอย่างเลยคือแบบถ้าคุณจะฟาร์มอ่ะคุณแบบนอนอยู่นี่แล้วแบบตั้ง auto click ให้มันกดตัว A ไปเรื่อยๆมันก็ได้แบบมีโอกาสได้เงินได้ทองนะฮะแล้วก็ปล่อยให้ SAS เรายิงแบบพวกบอทแบบนี้ไปเรื่อยๆนะฮะผมก็จะปล่อยให้มันยิงแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะฮะเพื่อที่จะแบบว่าได้แบบ ฟาร์มไปในตัวนะฮะโอเคครับเอาไว้สำหรับคลิปนี้ผมในรายการ OPK ต้องขอจากเพียงที่ผมก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะฮะโอเคเอาไว้เจอ part ต่อไปไปบ๊ายบาย